ไม่ทรงมีความลับที่ต้องให้ใครช่วยปกปิดโมคลานะตะถาคตเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอจึงปฏิญาว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้วศีลของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลยสาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยกันทำการป้องกันให้ตถาคตในเรื่องอันเกี่ยวกับศีล ทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับศีลเลยโมคลานะตถาคตเป็นผู้ที่มีอาชีวะบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอจึงปฏิญาณว่าเราเป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์แล้วอาชีวะของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลยสาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยทำการป้องกันให้ตถาคต ในเรื่องอันเกี่ยวกับอาชีวะทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับอาชีวะเลยโมคลานะตถาคตเป็นผู้ที่มีการแสดงธรรมบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอจึงปฏิญาณว่าเราเป็นผู้มีการแสดงธรรมบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอจึงปฏิญาณว่าเราเป็นผู้มีการแสดงธรรมบริสุทธิ การแสดงธรรมของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลยสาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยกันทำการป้องกันให้ตถาคตในเรื่องอันเกี่ยวกับการแสดงธรรมทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับการแสดงธรรมเลยโมคลานะตะถาคตเป็นผู้ที่มีการตอบคำถามบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอ จึงปฏิญาณว่าเราเป็นผู้มีการตอบคำถามบริสุทธิ์การตอบคำถามของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลยสาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยกันทำการป้องกันให้ตถาคตในเรื่องอันเกี่ยวกับการตอบคำถามทั้งตถาคตก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับการตอบคำถามเลยโมคลานะ ตถาคตเป็นผู้ที่มียาณทัศนะบริสุทธิ์ดีอยู่เสมอจึงปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มียาณทัศนะบริสุทธิ์แล้วยานทัศนะของเราบริสุทธิ์ขาวผ่องไม่เศร้าหมองเลยสาวกทั้งหลายจึงไม่ต้องช่วยกันทําการป้องกันให้ตถาคตในเรื่องอันเกี่ยวกับยาณทัศนะทั้งตถาคต ก็ไม่หวังการป้องกันจากสาวกทั้งหลายในเรื่องอันเกี่ยวกับยานทัศนะเลย